โอ้โห โอ้โห แรงมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม แล้วก็ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook นะครับ อยู่กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยว วันนี้ ผม อยากได้ รถเกี่ยวครับ เป็นรถเกี่ยว คูโบต้ามือสองนะครับ มีร้านที่เขาบิ้วอยู่นะครับ ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นรถเป็นอู่บิ้วรถเกี่ยวมือสองขายนะครับ เขาบอกว่าอู่นี้นี่กำลังดังณตอนนี้ครับพี่น้องนะครับเขาว่ายอดขายนี่ดีมากเลยครับณตอนนี้นะครับ ก็เลยอยากไปเที่ยวอู่นะครับ อยากไปชมอู่หน่อยนะครับ ว่าเขามีการบิ้วอะไรยังไงนะครับ เขาว่าอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเส้น บอกว่าอยู่เส้น จากตัวสุรินทร์ออกไปสายจอมพระนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมกันนะครับ ว่าที่อู่นี่เขาบิ้ว ยังไงครับ ขายยังไงครับ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้านะครับไป เดินทางกันครับผม ไป let's go นี่ผมก็ วิ่งเส้น จากบุรีรัมย์เข้าสุรินทร์นะครับ แต่ผมไม่เข้าตัวเมืองครับ เพราะว่าผมจะ ใช้เส้นเลี่ยงเมืองเอานะครับพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกเขาเรียกว่าสี่แยกเลี่ยงเมืองตัดใหม่นะครับสี่แยกคอโคนะครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายเลี่ยงเมืองไปเลยพี่น้องนะจ๊ะ ยาวไปยาวไปครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมนะครับอู่บิ้วรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแยกเลี้ยวซ้ายจะไปเส้นจอมพระนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาจะเข้าตัวเมืองสุรินทร์นะครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไม่รู้ว่าถูกทาง เลี้ยวซ้ายนะครับพี่น้อง ไปทางเส้นจอมพระนะครับเขาว่าเลี้ยวซ้ายไปไม่ไกลนะครับ ก็จะมี ทางเข้าครับผม ไป ผมก็ไม่ครั้งแรกเหมือนกันครับ ที่เคยมาก็เลยอยากพาพี่น้อง FC นะครับ ที่มองหารถเกี่ยว บิ้วใหม่มือสองนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ พาทุกท่านไปดูพร้อมกันเลยครับผมนะครับ เขาว่าจะมีหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ เป็นหมู่ตรงนี้ก็จะเป็นทางบ้านแกน้อยนะครับ มับ แล้วไปทางไหนต่อ <laughs> เข้ามาแล้วก็จะมีป้ายบ้านตะเคราะห์บ้านทนง นี่ครับป้ายนะครับ นี่ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะอาจจะย้อนแสงไปหน่อยครับผม นี่ครับ เข้าไปเลย ไม่รู้ว่าถูกทางหรือเปล่านะพี่น้อง <laughs> ถ้าไม่ถูกนี่ กำวีนเลยนะ คิดว่าเข้ามานิดเดียวครับก็จะเจอนะครับโอ้ นี่หรือเปล่าใช่ไหม น่าจะใช่นะนี่ น่าจะใช่ครับพี่น้อง เห็นรถเกี่ยวแล้ว เข้าไปเลยครับ น่าจะใช่ครับผม นี่ไง อู้ แจ่มแจ่มมากนะครับ เฮ้ย มือหนึ่งหรือมือสองนี่ เดี๋ยวนะพี่น้อง เอ้า เป็นมือหนึ่งหรือมือสองนี่ นี่ครับ ว้าวสวยมากเลย นู่นครับฝั่งโน้นก็มีนะครับ ไปเดี๋ยวลงไปดูครับไป มิวสิก เอารถเกี่ยวไหมครับมิวสิก โอ้โห นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลย จัดสวนได้สวยมากเลยครับ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมนะครับ น่าจะมาถูกอู่นะ เสียสวัสดีครับ โอ้ อันนี้มือหนึ่งหรือมือสองครับนี่
มือสองบิ้วใหม่พี่
มือสองบิ้วใหม่ว้าว พี่น้องสวยปั้นมือหนึ่งเลยครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับเจ้าของอู่นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมรอบๆคันนะครับของรถเกี่ยว บิ้วใหม่นะครับคูโบต้านะครับ เป็นมือสองนะพี่น้องย้ำ แต่ ถ้าโอ้โหแบบแรกนี่มือหนึ่งเลยนะครับสวยมากครับเนี่ยบิ้วใหม่น่าจะทุกจุดครับ นี่ครับ ขนาดนี้ ลูกโม่นะครับลูกโม่ก็เขาจะทำเป็นเลสแล้วครับเป็นลูกเลสแล้วนะครับเนี่ย ม้วนใหม่เลยครับโอ้โห นี่ครับพวกชุดแขนชุดดาวนะครับก็ ทำสีใหม่หมดหนวดกุ้งก็เป็นหนวดกุ้งใหม่นะครับ ป๊าบทีโถ สวยงามมากครับสวยงามมาก นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า DC 105 X อันนี้ไม่แน่ใจว่า รุ่นกับสติกเกอร์นี่ตรงกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อย <laughs> สอบถามเจ้าของอู่ให้แน่ใจนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมรอบๆคันก่อนครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็ เก็บให้ใหม่ทุกจุดครับเก็บใหม่ทุกจุดนะครับ เก็บใหม่ทุกจุดเลยครับ เนี่ยผมชอบตรงเนี้ยผมเลยว่า มันเป็นมือหนึ่งหรือมือสองเนี่ยดูอะ นี่ครับ ใส่ใจขนาดไหนครับพี่น้องเนี่ยเป็นความใส่ใจมากนะครับเนี่ย มีการติ๊กหัวน็อตนะครับติ๊กหัวน็อตนี่ครับทุกอย่างเลยครับทุกตัวทุกจุดเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับโอ้โห ดูครับดูครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เหมือนกับว่าเขาจะมี คน เดินตรวจอะไรหรือเปล่าเนาะเนี่ยโอ้แจ่มแจ่มครับแจ่ม นี่ครับทุกจุดเลยนะครับพี่น้อง นี่ ยางงามอ่ะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุ้ม105นะครับ ตัว105นะครับ โอ้ ดูท้ายครับ ท้ายยางหล่ออะ อะไรจำมะฮ้อน จำต๊อดเจริญยนต์อ๋อนี่ชื่ออู่ใช่ไหมครับ น่าจะชื่ออู่ใช่ไหมครับ ชื่ออู่ครับชื่ออู่ แปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะนี่ <laughs> นี่ครับ นี่ก็ ช่างกำลังประกอบครับ อ๋อนี่จะปิดฝาเลยบ่
ใช่
อู้อ่ะจัดไป อ่ะเดี๋ยว ให้พี่น้องมารู้จักกับเจ้าของอู่ก่อนครับผม นะครับว่าอู่นี้อยู่ที่ไหนนะครับรับทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีรถ รุ่นไหนขนาดไหนราคาไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวสวัสดีพี่รอบสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี อันนี้ชื่ออู่เลยนะพี่
จำมะฮ้อนเจริญยนต์พี่
จำมะฮ้อนเจริญยนต์
ครับ
จำมะฮ้อนเจริญยนต์นะครับ แล้วถ้าจะมีหมุดให้ปักไหมครับปักหมุดไว้ไหมครับที่นี่
มีครับ
อ๋อมีอยู่เนาะพิมพ์ว่าอะไรครับ
ใช่ครับ พิมพ์ว่าจำมะฮ้อนเจริญยนต์ก็จะมีแผนที่แสดงให้
อ๋อมีแผนที่แสดงครับเป็น GPS นำทางเนาะ
ครับ
นี่ครับ คันนี้ ยังไงครับเป็นบิ้วยังไงครับคันนี้
เป็น DC 105X ครับปี59
อ๋อ DC 105X ตามสติ๊กเกอร์นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่สติ๊กเกอร์จะถูกออกแบบใหม่ครับเป็นสีทอง
อ๋อ ครับอ๋อตัวนี้เป็นทางอู่ออกแบบใหม่เลย
ใช่ครับก็จะเป็นคำสีทองแล้วก็
นี่ครับ
เพราะว่าลูกค้าเขาต้องการคอนเซ็ปต์เป็น
ครับ
รุ่น Gold Series ครับ
อ๋อ สวยมากครับสวยมาก
เป็นสีด้านนอก
ตัวนี้เป็นปีไหนนะครับ
ปี59ครับ
ปี59
ใช่ครับ
ปี59ตัวบั้นท้ายตัวนี้เป็นขึ้นใหม่เลยใช่ไหมครับ
เป็นงานสร้างของที่อู่ครับ
งานสร้างเนาะงานสร้างของอู่
ครับเป็นฟางตูดซิ่งฟางลงกลางร่องครับ รถอัดฟางจะชอบครับ
ตูดซิ่ง อ๋อจะลงกลางร่องเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้แจ๋วมากครับ
จะไม่เหยียบแท็กจะไม่เหยียบฟาง
ครับ ครับ นี่ครับ
จะได้ปริมาณฟางที่เต็มเยอะขึ้นครับ
เต็มนะ ได้ปริมาณฟางนี่ทุกเส้นก็ว่าได้นะครับ
ลงบนตอซังเลยครับ
<laughs> ครับ ที่ว่าบิ้วนี่ ส่วนไหนบ้างครับพี่ทุกจุดเลยไหมครับ
ใช่ครับทุกระบบการทำงานเลยครับ แต่ เครื่องยนต์ที่อู่จะคัดรถที่เครื่องยนต์สภาพดีๆมานะครับแล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวกรอง
อ๋อ ครับ
เปลี่ยนวาล์วน้ำ
ครับ
ผ่าล้างหม้อน้ำผ่าแยงรังผึ้งครับ
ครับ
ส่งงานหม้อน้ำจะส่งร้านหม้อน้ำประจำ
อู้
ครับเพื่อ
นับได้ว่าตั้งแต่ ฐานรถจนถึง เครื่องยนต์เลย
ใช่ครับ
ทุกอย่าง
ใช่ครับแล้วก็
หม้อน้ำอะไรก็ เรียกได้ว่าทุกจุดเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าป้องกันปัญหารถเอาไปใช้งานแล้วเกิดความร้อนได้นะครับรถทุกคันจะถูกผ่าล้างหม้อน้ำใหม่หมด
อ๋อ ครับทุกคันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่ซื้อจากที่นี่ไปแล้วก็เช็คเกียร์เช็คปั๊มเช็คชุดเพลาขับในชุดห้องเกียร์พวกนี้
อืม ครับ อ๋อตัวนี้ก็เช็คให้ด้วย
ใช่ครับผ่าเช็คเกียร์
ครับ
ครับเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนเช็คชุดเพลา
ครับ
ขับซ้ายขวาครับเพราะมันเป็นปัญหาของรถมือสอง
อืม ครับตัวนี้เช็คให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว
เช็คครับเช็คทุกคัน
เนี่ยผมชอบตรงเนี้ยผมชอบตรงที่เนี่ยแต้มมีแต้มจุดปากกาเนี่ย
อ๋อเพราะว่าป้องกันงานผิดพลาดครับ
อ๋อถ้าแต้มอย่างนี้คือแปลว่า
ตรวจ คือผ่านนะครับทุกจุดคือตรวจ
อ๋อก็คือผ่านแล้ว
ใช่ครับคือถู
ตรวจเรียบร้อย
กผมเจ้าของอู่เช็คก่อนส่งมอบ
อ๋อตัวนี้เจ้าของอู่เป็นคนเช็คเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรวจงานซ้ำ
นี่ครับเป็นงานตรวจงานก่อน ถ้าเป็นแต้มปากกาอย่างนี้ก็คือว่าผ่านแล้วตรงนี้
ใช่ครับ
อืม
คือตรวจละเอียดแล้ว
ครับโอ้
ครับ
ใส่ใจมากครับผมชอบตรงนี้แหละใส่ใจดีมากเลยครับ
แล้วก็จะเป็นส่วนช่วงล่าง ก็จะเช็คลูกปืนใหม่หมดเลย
ทุกตัวเลย
ทุกตัวเลยครับ
นี่ครับช่วงล่าง
อย่างคันนี้ก็จะมีเบ้าลูกปืน
ครับ
ตัวหน้านะครับส่งลงกลึงมิลลิ่งพอกขวานใหม่ เบ้าหลวมครับ
อ๋อ ครับผม
ตัวนี้คว้านเบ้าไป4เบ้า
ครับ
ครับแล้วก็เปลี่ยนสกี
อืม
4ตัวเครื่องขับตีนตะขาบใหม่แล้วก็ชุด มอนโดยกตัวพวกชุดนี้จะ ถูกเปลี่ยนเช็คใหม่หมดเลย
เช็คใหม่หมดเลย
ชุดสลักพวกบูททองเหลือง
ครับ ครับ
เพราะว่าปัญหาของ105คือ แท็กซ้ายขวาจะเอียงเป็นตีนเป็ด
ครับ
สังเกตได้รถจะถูกเช็คมาแล้วจะตรงศูนย์จะตรง
อ๋อ ครับ อืม
ครับ
แต่ถ้าออกจากนี้คือเช็คให้ทุกจุด
ใช่ครับ
เช็คทุกจุดครับ เครื่องยนต์ก็เช็คเรียบร้อยเลย
ครับพร้อมใช้งานครับ
ระบบการทำงานต่างๆนะครับ
ครับ
ทุกจุดเลยก็ว่าได้นะครับแล้วลูกดาวแล้วพี่
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกดาวเดิม
อ๋อเป็นลูกดาวเดิม
แต่ถูก เพิ่มเติมคือเป็นบูทตัน
อ๋อ
เป็นแบบตันหมดเลย
ครับ
อายุการใช้งานจะนานขึ้นแบบกลวงแบบกลัวจะขาดง่ายกว่า
อืม ครับ
อันนี้จะตันทั้งซ้ายและขวาเลยครับ
ครับผม
ครับก็จะใส่ให้เรียบร้อย
อ๋อ
ครับอันนี้ก็รวมอยู่ในราคาบิ้วขายในตัวอยู่แล้ว
แล้ว
นี่เป็น
แล้วตัวหนวดนี่ครับ
นิ้วยาว12 นิ้ว
ตัวนี้เป็นเดิมไหมครับหรือว่า
เป็นนิ้วแต่งของรถอู่ครับ
อ๋อ
เป็นของค่ายไทยเสงครับ
ขึ้นใหม่เลยไหมครับหรือว่าเป็นใหม่เลยไหมครับ
สั่งอะไรมาครับ
อ๋อ
ของ
เป็นเลสเลยนะนี่
ที่ใช้กับ ใช่ครับของไทยเสงยนต์
โอ้เลสเป็นเลสแท้ครับของไทยเซ็งนะครับ
พวกบูธต่างๆก็จะเปลี่ยนให้ ลูกค้าก็เอาไปใช้งานก็ปรับเซตหน้างานก็ลงงานได้เลย
ครับ นี่ครับ สวยมากครับสวยจริงแล้วก็พวกสีก็เก็บให้ทุกจุด
ใช่ครับ
เก็บทุกจุดเลยครับ
แล้วก็ราวใบมีดหัวจรวดจะถูกเปลี่ยนให้ทุกคันก็จะมีของแต่งเพิ่มให้คือเกลียวดันเป็นสูตรของที่อู่เรา
ราวใบมีด อ๋อตัวนี้เพิ่มให้เลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
เป็น
เป็นสูตรของที่ร้านเลย
อ่ะเดี๋ยวพาดูฝั่งนี้ครับ ตัวนี้เป็นเกลียวดันแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เกลียวดันแล้วครับ
เกลียวดัน ปากคอเลด
ปากคอเลด
คอสปริงสเตอร์เต็มร่องมีให้ครบหมดเลยครับ
ว้าว
ในสเต็ป
ได้ทุกอย่างครับ
เต็มระบบก็จะมีชุดแต่งให้ ครับ
คันนี้เต็มระบบไหมพี่นี่
ใช่ครับแต่งเต็มระบบเลยครับ
อ๋อคันนี้แต่งเต็มระบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ คันนี้มีลูกค้ายังครับคันนี้
คันนี้ติดจองแล้วครับ
โอ้ติดจองแล้ว
ลูกค้าอยู่ อำเภอปราสาทครับแถวบ้านสวายเนี่ยแหละครับ
อ๋อลูกค้าอำเภอปราสาท ครับโอ้
ครับ
สวยครับสวยนะครับ
อันนี้ก็เหลือเปลี่ยนลูกนวดใหม่ทั้งลูก ครับตอนนี้ขาดอะไรอยู่หนึ่งอย่างกำลังวิ่งไปซื้ออยู่
อ๋อลูกนวดก็คือเปลี่ยนให้ใหม่หมดใช่ไหมครับ
คันนี้ รื้อมาเจอปัญหาเฟืองร่องสปายลูกนวด
ครับ
ร้าว ทางอู่ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่เลย
ครับผม
ครับก็คือพร้อมใช้จริงๆครับ
พร้อมใช้จริงๆเลยเนาะ
เช็คพร้อมใช้ทุกระบบ
ก็คือเอาเป็นว่าเจ้าของ ซื้อรถไปก็เติมแค่น้ำมันเกี่ยวได้เลย
ใช่ครับจะมีคำแนะนำคำปรึกษา
ครับมีคำแนะนำคำปรึกษานะครับ
ครับกรณีที่ลูกค้ามือใหม่
ครับ ครับ
ครับก็จะแนะนำการขึ้นตู้นวด ต้องขึ้นที่รอบต่ำชุดหน้าเกี่ยวที่รอบต่ำแล้วก็การบำรุงรักษา
ครับผม ครับ ครับ
ครับก็จะแจ้งเบื้องต้น
ตอนนี้ขึ้นอยู่กี่คันครับ
ตอนนี้นะครับยังมีเหลือคิวอยู่อีก3 คิว 4 คิวเนี่ยครับ
โอ้3-4 คิว
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมอันนี้นี่คือรถที่สภาพนี้ก็คือเพิ่งซื้อมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับคันนี้เข้ามาได้ 2 วันที่แล้วแล้วคันนี้ก็ติดจองแล้วครับ
อ๋อ คันนี้ติดจองแล้ว
ครับลูกค้าขุขัน
<laughs> ลูกค้ามาจากขุขันครับคันนี้เป็นรุ่นไหนครับพี่
DC 70รองกระสอบครับ
อ๋อ
D56
ตัวนี้เป็นกระสอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ก็บิ้วใหม่ทั้งคันเต็มระบบเหมือนกันครับ
บิวอู้สวยมากครับเนี่ย นี่ครับบิวใหม่ทุกจุดเลยนะครับ สวยงามครับสวยงาม ตัวนี้เป็น DC 70นะครับตัว กระสอบ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคทางอู่เลยเนาะ
ใช่ครับแต่งเหมือนกันครับพี่
ครับสเปคทางอู่ปากเลด
เกียวดัน
คอเลด
ครับ โซ่ลำเลียงครับเปลี่ยนใหม่หมด
เกลียวดัน โซ่ลำเลียงก็เปลี่ยนให้ใหม่หมด
ใช่ครับสเตอร์เต็มร่อง
อู้แจ่มแจ่ม
ครับ เกียร์ปั๊มก็เช็คช่วงล่างใหม่ทั้งคันครับ
นี่ ครับก็คือทุกคันที่ออกจากอู่ก็จะเช็คให้ <laughs> เช็คให้ใหม่หมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ยับไหมคเมร
<laughs>
ภาษาไทยของผมอาจจะไม่แข็งแรงนะพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกค้ามีลูกค้าแล้วใช่ไหมครับคันนี้
ครับ จากขุขันธ์ครับวางจองแล้ว
ครับ
ครับส่งวันที่ 29 นี้ครับ
อ๋อ ทางอูนี่ส่งให้ด้วยไหมครับ
ลูกค้าคันนี้ลูกค้ารับเองครับ
อ๋อลูกค้ารับเองนะครับอ๋อแต่ส่งรถวันที่29
ใช่ครับ
ครับบั้นท้ายก็จะเป็นสไตล์ของอู่เลยครับสไตล์อู่
ใช่ครับตูดซิ่งฟางลงกลางร่องหมดเลย
ครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวรองกระสอบเนาะ
ใช่ครับ
DC 70นะครับ มีลูกค้าเรียบร้อยนะครับ
ก็เหลืออีกเก็บงานอีกนิดหน่อยครับ
เหลือเก็บนิดๆหน่อยๆนี่ครับ
ครับ
ตัวตอนนี้มีอยู่กี่คันครับที่ ยังไม่มีลูกค้านะครับ
ตอนนี้จะเป็นคันนี้ครับที่เข้ามา
อ๋อคันนี้
ครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นไหนครับ
70กระสอบ
เอา70 กระสอบเหมือนกันอ๋
แปลงอุ้มครับ เป็นอุ้มข้างนอกอุ้มสแตนเลส
อเป็นแปลงอุ้มใช่ไหมครับ
ใช่เป็นอุ้มซิ่งครับอุ้มเลส
อ๋อ
ครับ
ก็รอคิวใช่ไหมครับคันนี้
คันนี้ก็ รอคิวบิวต่อจากรถคันอื่นๆนะครับ
มีลูกค้ายังครับ
ยังครับสองคันนี้ยังไม่มีคนจองใช่ครับ
อ๋อยังไม่มี โน่นครับ โน่นครับฝั่งนู้นก็จะเป็นแผนก ทำ
ช่างกำลังทำเกลียวดันครับ
เกลียวดันนะครับ
695
ครับฝั่งนี้ก็เป็นนี่ครับถอดใหม่ถอดออกหมดเลยนะครับนี่
ครับ
โอ้โห แบบนี้ละเอียดครับแต่ผมชอบตรงที่เก็บรายละเอียดดีมากเลย <laughs> ตัว105 105ในราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับบิวขนาดเนี้ยบิวอย่างนี้เลยครับบิวใหม่อย่างเงี้ย
ครับอย่างคันนี้จบอยู่ที่ 830,000 ครับ
830,000
ใช่ครับก็คือไปพร้อมโรงงานเลย
อ๋อพร้อมโรงงานเลย
ครับ ใช่ครับเช็คใหม่ทั้งคันเลย
คันนี้เป็น105นะครับ DC 105นะครับ
ครับ
105X ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้จบกันที่ 830,000นะครับ
ครับ
ถ้าสนใจนี่ติดต่อทางอู่ได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ที่เบอร์ 091 ครับ
ครับผม
020 6555 หรือ Facebook จำมะฮ้อนจำป๊อตยิงสวยเลยครับ ครับ
Facebook ก็จำมะฮ้อนจำป๊อตยิงสวยเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับก็ใครอยากได้หรือว่าอยากมาชมที่อู่ก็มาได้นะครับ
ครับ
ก็มีรถ หรือว่าอยากยังไงอยากได้รุ่นไหนโทรมาสอบถามก่อนได้นะ
ครับ นะครับรับทั้งซ่อมเช็คเกียร์ปั๊มช่วงล่างรถเกี่ยวคูโบต้าทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นเลย
ใช่ครับแล้วก็
คูโบต้า
ใช่ครับพร้อมเช็คระบบก่อนลงเกี่ยว
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะสั่งเกลียวดันขยายปากตู้เบาคือ
ครับ เอาอย่างนั้นก็แยกขายด้วยมีขายด้วย
เรามี ใช่ครับคือ มีครบจบ
ครับสมมุติลูกค้าอยากได้แค่เกลียวดันก็
ทุกอย่างครับ สั่งได้ครับ
สั่งได้โอ้โห
ครับ หรือจะเช็คระบบเกียร์กับปั๊ม
ครับ
กรณีที่ทำแล้วไม่จบมีปัญหา
ครับ
ไม่แก้ไม่หายมาที่นี่จบเลยครับ
ครับ จบเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับก็ อู่ก็ตั้งอยู่ที่บ้านอะไรนะ
ตะเคาะใหม่ครับ
ตะเคราะห์ใหม่นะครับ
ตำบลแกใหญ่ครับ
ครับตำบลแกใหญ่อำเภอเมือง
เมืองสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือว่า GPS ก็พิมพ์คำว่า
จำฮ้อนเจริญยนต์ครับ
จำมะฮ้อนเจริญยนต์นะครับ ก็มาตาม GPS ก็จะมาจุดนี้แน่นอนครับผม
ต้องพี่คน
อ่ะรายละเอียดก็ประมาณนี้ครับผมเบอร์โทรติดต่ออู่นะครับเดี๋ยว ให้ทีมช่างนะครับขึ้นลูกนวดสักครู่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมตอน ทดลองรถนะครับ เดี๋ยวให้ทางอู่ทดลองรถให้ชมสักหน่อยแล้วกันครับผม นี่ครับมาที่นี่จบแน่นอนพี่น้องนะครับมาที่นี่จบแน่นอนครับดูครับ ผมมาเจอที่แรกผมไม่เชื่อว่ามือสองนะนี่ <laughs> โอ้สวยงามครับสักครู่ครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ คันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่
ประมาณ 90% แล้วครับ
90% ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เหลือ
เหลือ
เก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับอีก 10% นะครับ ส่งมอบลูกค้าวันไหนครับคันนี้
วันพุธหน้าเนี่ยครับ
วันพุธนะครับวันพุธ เดี๋ยวตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ
DC 105X ครับปี59
DC 105X ปี 59 เป็นบิ้วใหม่ทั้งคัน
นะครับถูก ครับบิ้วใหม่ตกแต่งใหม่ทั้งคันครับเช็คระบบใหม่ทั้งคัน
ครับผม
พร้อมชุดแต่งสู้ข้าวล้ม
พร้อมชุดแต่ง
กับมีเกลียวดันคอสปริงเติมเต็มร่องครบชุดครับ
สู้คารมได้ ครับชุดหน้านี่ก็แต่งให้ใหม่เนาะเกลียวดัน
เกลียวดันสูตรของทางอู่เรา
ปากก็คู่เลด
นะครับ
เป็นสูตรทางอู่เลยนะครับเกลียวดันนี้นะครับเดี๋ยวให้ช่างหรือเดี๋ยวลองรถให้ดูหน่อยครับได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมครับสำหรับรถคันนี้นะครับนี่ นี่ครับ ว้าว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  โอ้แจมแจมครับแจม อ๋อตัวนี้เป็นระบบขึ้นตู้แล้วนะครับ ขึ้นตู้นวดข้าวครับผมนี่ ระบบเกลียวครับ โอ้วิ่งไวมากครับไวมากเลย โอ้ สุดจัดครับพี่น้องโอ้แจมแจมแจม เรียบร้อยครับ ก็ขออภัยครับคลิปอาจจะ มืดไปหน่อยครับนะครับตอนนี้นะครับ แต่ถือ นับได้ว่าสุดยอดครับนี่ก็เป็นการ test ระบบนะครับ test ระบบตัวเดิน test ระบบชุดเกี่ยวนะครับแล้วก็ตู้นวดนะครับ เดี๋ยว เจ้าของอูจะบรรเลงเองครับ <laughs> นี่ครับ ก็ก่อนที่จะถึงมือลูกค้าครับทางอู่ก็จะ test ระบบทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ได้ ไปถึงลูกค้านี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ เขาเรียกว่าระบบอะไรนะยกตัว นี่ครับ โอ้แจ่มครับแจ่ม โอ้สวยงามเลยครับ โอเคครับพี่ โอ้แจ๋วแล้วครับแจ๋วแล้ว
รองาน
โอ้
งานไฟ
อ๋อยังเหลือระบบไฟใช่ไหมครับ ก็อีก 10% นะครับพี่น้องก็กำลังตามเก็บนะครับ แม่เสียดายคลิปอาจจะมืดไปหน่อยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้โห แรงมากครับ แจมแจมครับแจม เดี๋ยวขอเบอร์โทรใหม่ครับไหนอ่ะ <laughs> เบอร์โทรติดต่ออูด้วยครับผม
ครับ 091 020 6555
091 020
6555 ครับ
6555 นะครับ
ครับปู่จำมะฮ้อนเจริญยนต์
จำมะฮ้อนเจริญยนต์
จำมะฮ้อนเจริญยนต์ใช่ครับ
ครับจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง
ครับผม
ก็ใครสนใจจะเป็นรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น มือสองหรือว่าอยากให้บิ้วใหม่ใช่ไหมครับ
ครับหรือตามสภาพก็มีครับ
หรือตามสภาพก็มีใช่ไหมครับ
ครับรับซ่อมเช็คระบบทุกจุดนะครับแล้วก็
รับ แล้วลูกค้าถ้าอยากลูกค้าเดี๋ยวอยากได้ อยากมาเพิ่มปากอยากมาเพิ่มเป็นเดียวเกลียวดันนี่ทำได้ไหมครับ
ได้ครับมีครบจบที่เดียวเลยครับเต็มระบบของคูโบต้า
ได้ทุกอย่างเลยเนาะ ให้แต่เป็นคูโบต้านี่ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเบอร์โทรติดต่อก็ประมาณนั้นครับผม
ครับ
ใครสนใจนะครับรถเกี่ยวนะครับช่วงนี้ก็จะถึงฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วก็รีบๆหากันไว้เนาะ
ครับ
ตอนนี้
ให้โรงงานเช็ค
จะได้
ครับ
ลงงานครับผมปีนี้ข้าวสวยครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ เสี่ยเจ้าของอู่ด้วยนะครับผม
ครับผม
นะครับ ใครสนใจก็ติดต่ออู่มาเนาะ
ครับ
นะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับคัน
ครับเขมรเราเองนี่แหละ
เขมรเราเองนี่แหละ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่
เราเองนี่แหละ ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับผม ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ bye bye ครับผมใครสนใจนะครับนี่ครับ ตามนี้เลยครับพี่น้อง จำมะฮ้อนจำปอดเจริญยนต์เย้อันเตราเลยติ <laughs> นะครับหรือว่าจำมะฮ้อนเจริญยนต์ง่ายๆครับครับผม ตัวนี้ก็เบอร์โทรครับ091ครับ0206555นะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ